ครับคลิปนี้ก็จะเป็น ตู้เบส บี พันนะครับ เอ เจ นะครับ เอ เจ แท้นะครับ ครับโลโก้ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่ากี่ใบ แต่ตัวโลโก้ตัวเนี้ยเยอะครับ โลโก้ตัวเก่าเยอะ แล้วก็จะมีโลโก้ที่เป็นก้นหอยนะครับ ที่เป็นรุ่นใหม่ นะครับ น่าจะประมาณแปดใบถ้าจำไม่ผิดนะครับ ครับตัวนี้ดึงมาบังเพราะว่าของมันเยอะครับ นะมีอยู่ข้างล่างเนี่ย ทั้งหมดมีสามสิบหกใบนะครับ ดอกเดิมก็มีซ่อมก็มีนะครับ ส่วนมากซ่อมนะครับ ซ่อมเยอะอยู่ ไม่ได้ทำความสะอาดหน้าดอกนะครับ แต่ดอกก็ข้างๆนี่ก็ยังมันวาวอยู่ครับ นะครับ ส่วนมากก็จะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับนะดอก เนี่ยนะครับ ครับกาวเยิ้มๆเลยนะครับ ผม ครับนี่ ครับ เยอะอยู่ครับผม เยอะเลย สามสิบหกใบนะครับ บีพัน หน้าตะแกรง บางใบก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวจะว่ากันทีหลัง นะครับ ครับ ถ้าใบประมาณนี้ถ้าเป็นดอกติดหมวกลักษณะนี้ ไว้ห้านะครับ ดอกเป็นไว้ห้าทั้งหมดนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ผมขายใบละสาม สามพันห้า สามพันห้าร้อยบาท ดอกซ่อม นะครับ ดอกเดิมก็อยู่สี่พันสี่พันห้านะครับ อยู่สี่พันห้า ดอกเดิมนะครับ ตู้ที่เป็นดอกเดิมนะครับขายสี่พันห้าเนี่ย นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยเลยนะครับ เอ เจ แท้นะครับ หน้าตะแกรงทุกใบมีอยู่ฝั่งนู้นอีกหกใบนะครับ ทั้งหมดมีอยู่สามสิบหกใบ อย่างโหดครับ ครับผมเนาะ เดี๋ยว จะทยอยลงคลิปอย่างอื่นด้วยนะครับ อันนี้ขอเป็น บี พันก่อนแล้วกัน เยอะจริงครับสามสิบหกใบครับ สำหรับท่านที่หาไว้ใช้งานนะครับ ตู้แท้นะครับผม ตู้แท้บริษัทเลยนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็อยู่ กี่นาทีสองนาทีกว่านะครับ อยากดูตัวไหนสอบถามมาได้นะครับผม แต่ตัวนี้เขาเอาแค่นี้ก่อนนะครับผมเป็นตู้ บี พันล้วนๆครับผม